ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา โรงแรมต่างแดน อ๋อเป็นประสบการณ์ของใครครับเรื่องนี้คุณกี้
อ๋อเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของเอ่อ ลูกชายนายจ้างผมครับ
อืม
ครับ
ครับ
คือเรื่องนี้ครับผมได้รับฟังมายังไงเนี่ย ผมก็จะถ่ายทอดแบบที่น้องเขาถ่ายทอดให้ผมฟังมาเหมือนกันครับ
ครับ
ผู้ที่นำเรื่องเนี้ยมาถ่ายทอดให้ผมฟังเนี่ยก็คือน้องมุนชังชิกครับ ซึ่ง คนเนี้ยแกเป็นลูกชายของนายจ้างผมครับ
ครับ
เวลาแกมาที่ทำงานเนี่ยแกจะเห็นเฮ้ย เขาก็มาถามว่าพี่ พี่ชอบฟังอะไร
อืม
เราก็ถามว่าเป็นนิทานหรืออะไรผมว่าอ๋อเรื่องผีผมก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ
น้องก็เลยอ๋อ เห็นผมชอบฟังเวลาแกมาบ่อยๆแกก็เลยว่าเอ้า ผมก็มีประสบการณ์เหมือนกันแกบอกนะ
อ่า ครับ
ครับแกก็เลยเล่าให้ผมฟังครับ ก่อนที่จะละถ่ายทอดให้พี่ฟังในเรื่องนี้พี่ เรียบเรียงยากครับ
อืมอืม
เนื่องด้วยภาษาเราด้วย
อ๋อครับ
ครับแล้วก็การสื่อสาร แต่โชคดีอยู่นะก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับ มันมีแอป อ่าแอปอะไรนะแอป Translate หรือเปล่า
อ่าใช่ฮะแปลแปลภาษา
อ่าใช่ครับมันก็เลยพูดคุยกันรู้เรื่องใช่ครับก็เลยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะ
ครับ
ครับฟังให้มันเป็นเรื่องเล่า แล้วก็เพื่อความบันเทิงก็พอครับ
ครับ
ครับผมขอพาพี่ๆเนี่ยย้อนไปประมาณสักเจ็ดปีเกือบแปดปีที่ผ่านมา คือผมขออนุญาตใช้อ่าชื่อน้องเนี่ยเป็นตัวผมแทนแล้วกันครับ
อืม
เพราะว่าชื่อน้องค่อนข้างยาว
ครับ
ครับคือสมัยนั้นครับตัวผมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผมอายุประมาณสักสิบเก้าปีครับ พอพวกผมเนี่ยเรียนจบประมาณสักม.ปลายพอดีครับ ก่อนที่จะเรียนจบเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยครับเขาได้จัดทริปครับ ไปเมืองแห่งหนึ่งในประเทศประเทศนี้พูดได้ไหมพี่
อ๋อได้ครับประเทศกว้างๆครับได้อยู่
เอา อ่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราก็คืออินโดนีเซียครับ
อืมอืมอืม
ครับ พอพวกเราเนี่ยไป ไปถึงประเทศเนี้ยแล้วก็ไปถึงเมืองเมืองหนึ่ง ประมาณสักสามทุ่มกว่าๆครับน่าจะได้ครับ
ครับ
หลังจากที่พวกเราเนี่ยไปกันด้วย ทางเครื่องบินนะครับก็ไปกันประมาณสักสามสิบกับสี่สิบท่านครับ พวกเราไปถึงปุ๊บก็ได้แบ่งเป็นรูเมทกันครับเป็นห้องละสี่ถึงห้าถึงหกคนก็แล้วแต่ครับ ส่วนที่ห้องผมเนี่ยผมจัด ไปทั้งหมดสามสี่ห้าคนพอดีครับ
อืม
นะแล้วก็ผมก็จะอยู่พอเราก็แยกแยกทั้งชั้นนั้นชั้นสามเนี่ย จะเป็นพวกเราเหมาเช่ากันหมด
ครับ
พอพวกผมเนี่ย กับเพื่อนๆเนี่ยพอไปถึงโรงแรมเนี่ยก็เลยตัดสินใจกันว่าเอ้า ใครจะทำธุระส่วนตัวเก็บข้าวเก็บของอะไรจะแยกอะไร แล้วก็รู้สึกว่ามีใครอยากจะไปอาบน้ำก็ไปก่อน
อืม
แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับก็เลยขอตัวนี่ไปอาบน้ำก่อน ในขณะที่ พวกเรากับผมกับเพื่อนๆนี่ทั้งหมดอีกสี่คนเนี่ย ก็เลยมานั่งคุยกันครับ ก็นั่งรอบางคนก็จะรอเพื่อจะไปอาบน้ำ เพื่อจะรอคิวต่อไป หลังจากนั้นก็ก็พากันนั่งคุยกันเม้าท์มอยครับด้วย ความสนุกเราไม่เคยมาแบบนี้ครับ
อืม
ไม่เคยออกมาเที่ยวต่างประเทศประมาณนี้ครับก็อยู่กับเพื่อนครับ แต่พี่อยู่ๆครับเพื่อนคนที่หนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยอยู่ดีๆครับก็ส่งเสียงร้องตะโกนกรีดออกมาพี่
อืม
เพื่อนทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็พากันตกใจ รวมถึงตัวผมด้วยแล้วก็ตะโกนถามมันออกไปว่าเฮ้ย มีอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับ
เหลือเพื่อนคนที่หนึ่งครับ ที่กำลังอาบน้ำก็วิ่งออกมาครับโดยยังไม่ได้เช็ดตัวอะไรสักอย่างครับ
อืม
ร้องตะโกนออกมาครับด้วยน้ำเสียงสั่นๆเหมือนกับเพื่อนผมคนเนี้ยเฮ้ยตกใจอะไรมาหรือเปล่า
อา
หรือมัน ตื่นอะไรมาบางอย่าง
ๆ ครับ
แล้วเพื่อนเนี่ยคนเนี้ย ก็ได้เล่าเรื่องด้วยน้ำเสียงสั่นๆครับ ก็เล่าขึ้นว่า ตอนที่ฉันเนี่ยยังไม่ได้ทันเปิดก๊อกน้ำเลยครับ อยู่ๆครับ อ่างล้างหน้าเนี่ย จู่ๆก๊อก มันก็เปิดขึ้นมาครับแล้วก็น้ำก็ไหลลง
อืมๆ
แล้วมันก็หยุดเปิดปิดอยู่อย่างนี้ครับถึงสองสามครั้งครับ
ครับ
มันโดยมันเปิดปิดของมันเองครับ แต่พวกผมกับเพื่อนครับทั้งสี่คนเนี่ยไม่เชื่อนะครับ
อืม
ในสิ่งที่เพื่อนคนที่หนึ่งนี้พูด แล้วพวกเพื่อนๆครับทั้งหมดนี่ ก็ได้ปลอบใจครับเพื่อไม่ให้ เพื่อนคนที่หนึ่งกลัวครับ
เออ ๆ
ก็เลยบอกออกไปว่าโอ๊ย ก๊อกน้ำมันอาจจะเสียก็ได้
เออ
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเนี่ยมาตกลงกันว่าคืนเนี้ย พวกเราทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในห้องเนี่ย ห้องเนี้ย ไม่ออกไปไหน
ครับ
พอถึงเวลาเริ่มดึกครับด้วยเวลาเราเดินทางเนี่ยมันเกิดอาการเหนื่อยล้าด้วยครับบางคนก็เริ่มง่วงกันครับ บางคนก็เพ้อหลับไปก็เหลือแต่ตัวผมครับกับเพื่อนอีกสองคน
อืม
สักพักครับสักพักใหญ่พี่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ มีคนมาเคาะประตูครับ เสียงก็ประมาณว่า นั่นคือเสียงเคาะประตูครับ
ครับ
พอได้ยินเสียงเคาะประตูครับ พวกผมเนี่ยก็เลยเฮ้ย เสียงอะไรวะ
อืม
ในในในใจเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่เสียงเคาะคงไม่มีอะไรครับ แต่สักพักพี่ พูดไม่ทันจบครับ
อา
ก็ได้ยินเสียงเคาะอีกเหมือนเดิมครับ ก๊อกก๊อกก๊อกอีกเหมือนเดิมครับ ในความรู้สึกผมเนี่ยกลัวเพื่อนๆกลัวผมก็เลยอาสาครับเพื่อจะเดินไปดูครับ พอผมเดินเข้าไปดูครับเฮ้ย เหตุการณ์เนี้ย มันเริ่มมีแปลกๆขึ้นมาแล้วกับพวกเราครับ แล้วก็คุยกันว่า เสียงเนี่ย มันอาจจะเป็นเสียงคนที่มาส่งอาหารก็ได้ ผมก็เดินออกไปดูครับ พอเปิดประตูแง้มเข้าไปก็ไม่มีอะไรพี่
อืม
พอกำลังจะก้าวเท้าหันหลังกลับครับเสียงเคาะประตูก๊อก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 ทีนี้รัวๆเลยพี่
ครับ
ผมก็นะ ผมก็เปิดประตูแฟบออกไปครับมองซ้ายมองขวา
อืม
ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็เฮ้ย ปัดความ กลัวเนี่ยออกไปครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเนี่ยสบายใจขึ้น
เออ
ก็เลยพูดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพื่อนข้างห้องเราก็ได้
ๆครับ
เขาอาจจะมาแกล้งเราครับ
เออ
แล้วก็พูดออกไปอย่างนี้ครับ แล้วเพื่อนอีกคนนึงครับก็ขอตัวไปนอนครับ เพราะว่าเริ่มกลัวกันแล้วครับก็เหลือแค่ตัวผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่นะพี่
อืม ๆ
ก็นั่งดูทีวีกันบ้างไถโทรศัพท์ไปบ้างครับ สักพักรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้ว ด้วยอาการเหนื่อยล้าแล้ว
ครับ
สักพักก็ชวนกันไปนอนครับพี่ แต่ทีวีนี่ก็ยังเปิดอยู่นะแต่เปิดด้วยเสียงเบาๆครับ พอผมกับเพื่อนเนี่ย เคลิ้มกำลังจะหลับครับ จู่ๆพี่เพื่อนผมเนี่ยกับผมเนี่ยก็ลืมตาพร้อมกันครับ
เออ ๆ
แล้วก็พูดขึ้นว่า มึงได้ยินเสียงเหมือนกับกูไหม
อืม
เสียงนั่นคือครับเหมือนเดิมพี่ เสียงเคาะประตูเหมือนเดิมครับก๊อกก๊อกก๊อกครับ
โอ้ ยังเคาะอยู่เหรอ?
ครับแต่
เออ
แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันอยู่ที่ด้านนอกหน้าต่างนะพี่
อืม ๆ
ครับณเวลานั้นนะคงไม่มีใครครับ ที่จะไปเคาะ ที่นอกหน้าต่างได้เพราะว่าพวกผมเนี่ยอยู่ชั้นสามกัน แล้วก็เป็นเวลาหกทุ่มกว่าๆครับ ซึ่งผมกับเพื่อนอีกคนเนี่ย ก็ได้แต่มองหน้ากันครับ
ครับ
โดยไม่มีใครพูดอะไรครับแต่สีหน้านี้บ่งบอกได้เลยว่าเกิดอาการกลัว
อืม
แล้วสักพักครับเสียงมันก็เริ่มเบาลง เบาลงครับ แต่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะพี่ และแล้วเสียงครับมันก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ทีนี้ครับเสียงเคาะประตูครับ เหมือนกับ เสียงคนกำลังพยายามจะพังประตูเข้ามาครับเปิ้ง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 ประมาณนี้มันเริ่มดังมันเริ่มแรงกันแล้ว
โอ๊ยและเออ ๆ ๆ
ผมกับเพื่อนครับเริ่มรู้สึกว่ามากครับจึงได้ไปปลุกเพื่อนทั้งหมดอีกสามคนเนี่ย ที่นอนหลับอยู่เนี่ย ปลุกให้ตื่นขึ้นมาครับ
ครับ
เหมือนกับว่าสิ่งที่พวกเราได้ยินเนี่ย มันเนี่ยจะรอให้พวกเราทั้งหมดเนี่ย ทั้งห้าคนเนี่ย
เออ
ตื่นเพื่อจะมาให้พวกเรารับรู้ถึงเรื่องแปลกๆ
อืม
แต่เสียงเนี่ยที่เคาะประตูเนี่ย ก็ยังได้ยินอยู่นะพี่ยังได้ยินอยู่ตลอดครับ
โอ้โฮ เคาะทั้งคืนเลยเหรอ? เออ
ใช่ครับ แล้วอยู่ๆครับ ก็ได้ยินเสียง นึกตามนะพี่ ทีนี้เคาะล้อมห้องเลยพี่
อื้อฮือ
ทีนี้จากประตูมาหน้าต่าง สิ่งที่ทำให้ตกใจยิ่งกว่าครับ ได้ยินในห้องน้ำครับ
อ้าว
พี่พี่จำได้พี่จำเสียงอ่ะ ก๊อกน้ำที่มันเปิดเองได้ไหมครับ
อา จำได้
ทีนี้ทางเสียงนะฟู ฟ้าฟูฟ้าพี่ทำให้พวกผมนี่ครับ
เออๆ
มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพวกเราเนี่ย ช่วยกันสวดมนต์ครับ เผื่ออะไรมันจะดีจะดีขึ้น
อา ๆ
แล้วพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็สวดมนต์ขอพรพระเจ้าครับ เพื่อจะช่วยให้พวกเราเนี่ยให้มันผ่านพ้นคืนนี้ ไปให้ได้ครับ
ครับ
แล้วพวกผมทั้งหมดเนี่ย ทั้งห้าคนเนี่ยก็หลับตาครับ พร้อมกับสวดมนต์ครับพึมพำพึมพำบทสวดของอ่าพวกเรานี่เองครับ พยายามจะลืมเรื่องเนี้ยคืนเนี้ยไปให้ได้ แต่ระหว่างที่หลับตาอยู่ครับในขณะที่พวกผมเนี่ย กำลังสวดมนต์เนี่ย ผมเนี่ยแหละครับ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างครับ มันเกิดขึ้นที่ต้นคอของผมครับ
โอ๊ย
รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นลมเย็นๆ เป่ามาที่ต้นคอของผม
ครับ
ผมก็ค่อยๆลืมตาครับเล็กน้อยครับ เพื่อจะดูว่าเนี่ย มันเป็นลมอะไรทำไมต้นคอผมถึงเย็น มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวผม
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมได้เจอ มันมีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ ที่นั่งอยู่ข้างๆตัวของผมเองเนี่ย
เออ ๆ
ผมเห็นนึกว่าเขากำลังนั่งสวดมนต์อยู่นะพี่ เหมือนกับพวกผมเนี่ย แต่กลับไม่ใช่ครับ เพื่อนคนนั้นน่ะ ได้ใช้มือทั้งสองข้างครับ ยกขึ้นพร้อมกับพนมมือครับ
ครับ
แล้วดวงตาของเพื่อนเนี่ยก็เปิดกว้างออกครับ
อืม
แล้วก็นั่งจ้องมองมาที่ผมครับ ที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่กับเพื่อนๆ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าเหมือนกับเพื่อนคนเนี้ย เหมือนกับโดนผีเข้าสิง แล้วสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้นเนี่ย รู้สึกกลัวมากเลย เพื่อนคนเนี้ย แสยะยิ้มครับ
แสยะยิ้ม
ให้ผม
เออ
ใช่ครับ แสยะยิ้มให้ผมในขณะที่พวกเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยกำลังนั่งสวดมนต์พึมพำพึมพำกันอยู่ ในความรู้สึกผมในเวลานั้นนะผมเนี่ยอยากจะร้องตะโกนออกมา พยายามแล้วพยายามอีกครับ
ครับ
ร้องออกมาก็ได้ ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรครับ ที่ทำให้ผมเนี่ย ร้องไม่ได้ขยับ ขยุกขยิบอะไรก็ไม่ได้ครับ
อืม
ทำได้แต่หลบหลับตาลงอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นครับ พวกเราทั้งหมดเนี่ย ก็ช่วยกันสวด มนต์ครับด้วยความกลัว
อืม
จนทำให้เสียงที่เคาะประตูรอบห้องเนี่ย มันเงียบไปครับแล้วก็หายไป
ครับ
พวกเราเนี่ยจึง พากันเลิกสวดมนต์ครับ แล้วก็ได้พูดคุยครับปรึกษากันว่า มันเกิดเรื่องอะไรกับพวกเราเนี่ย ใน ในคืนเนี้ย ในที่สุดครับสิ่งที่พวกผมรอคอยเนี่ยก็มาถึงมันเช้าพอดีครับ
อืม
พวกพวกเราทั้งหมดนี่ ดีใจกันครับ ก็เลยพูดคุยกันว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยต้องรีบออกจากห้องเนี้ยออกไปให้เร็วที่สุดครับและก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ครับ
ว่าเมื่อคืนเนี้ยมันเกิดขึ้นอะไรกับตัวเขา แต่ตัวผมเนี่ยก็ไม่กล้าครับไม่กล้าสอบถามคนคนเนี้ย ว่ามึงจ้องมองกูทำไมเมื่อคืน
อืม
พร้อมกับแสยะยิ้มเนี่ย ให้ตัวผมด้วยสาเหตุอะไร แล้วผมเนี่ยก็รีบลงมาที่ล็อบบี้ครับกับเพื่อนๆครับ เพื่อจะไปทำกิจกรรมต่อไป แต่ว่า พอมาถึงล็อบบี้ข้างล่างครับ รู้สึกว่าเห็นพนักงานที่ล็อบบี้เนี่ย เขายืนจ้องมองพวกพวกผมทั้งหมดนะ
อืม
ครับ ยืนจ้องมองพวกผมอยู่เนี่ยที่พากันครับรู้สึกว่า ตกใจอะไรตื่นอะไรจึงรีบออกจากโรงแรมเนี่ยครับ ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้แต่สายตาพนักงานเนี่ย รู้สึกว่าน่ากลัวครับ
อืม
เหมือนกับสายตาของที่เพื่อนของผมจ้องมองตัวผมเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ในความรู้สึกของตัวผมเองนะ คืนที่อยู่โรงแรมแห่งเนี้ย ทำให้ตัวของผมเนี่ย ไม่มีวันลืมครับ
อืม
ถึงกับเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นครับ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า เสียงที่มันเคาะประตูเคาะหน้าต่าง
อา ๆ
และเสียงที่เปิดก๊อกในห้องน้ำเนี่ย จะอาจเป็นผีที่อยู่ประจำโรงแรมหรือห้องแห่งนี้ก็ได้ครับ
อืม
เรื่องของน้องบุญชังชิกก็ประมาณนี้พี่อัน สั้นครับ
โอ้โฮ คืออันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้ยิน ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอแค่คนเดียวไง เหมือนเขาทำให้รู้กัน
ใช่
อืม ทั้งหมดเลยว่า อยากให้ทั้งห้องเนี้ยรู้เลยว่า มันมีอะไร
ครับ
เออ ๆ แต่เราไม่ได้ ไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมว่า สิ่งที่เราเจอทั้งหมดมัน มัน มันคืออะไรกันแน่
ครับเขาว่าเขาได้ยินแต่เสียงครับเขาได้ยินเขาว่าเขาได้ยินเสียงเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
แต่เพื่อนที่
เพราะว่าน้องๆทั้งหมดเนี่ยน้องๆทั้งหมดเนี่ยเขานับถืออ่า อ่าคริสต์ครับบางคนเขาก็ไม่นับถืออะไรครับ
อืม
ครับอาจน้องๆเขา ในในความรู้สึกผมนะ ผมว่าในห้องห้องเนี้ยมันอาจจะมีอะไรสักอย่างครับ
อืม มีมาก่อน
เพราะว่าใช่เพราะว่าก็น้องเขาก็ไม่ได้สอบถามพวกไอ้พนักงานด้วยเพราะว่าด้วยคนละภาษาด้วย
เออ เข้าใจครับ
ในความคิดผมนะครับ
ถึงถามก็
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ครับ
ถึงถามก็คงไม่บอกหรอกนะครับ เออ ผมก็ว่าอย่างงั้นน่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องแปลกๆครับที่น้องๆเขาไปเจอกันมาครับ
อืม ๆ อืม แต่ไอ้จังหวะนั้นน่ะผมรู้สึกขนลุกนะ ไอ้จังหวะที่เพื่อนเราคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมานั่งแล้วแสยะยิ้มให้อะ ไอ้แบบเนี้ย
ครับ
มันแปลกไง
ใช่แปลกตั้งแต่พนมมือแล้วครับพี่
อืม ๆ พนมมือเขาอาจ
ถ้าถ้า
พเอ่อ พนมมือเขาอาจจะประมาณแบบอาจจะสวดอะไรสักอย่าง แต่ไอ้การสวด การทำแบบเนี้ย มันก็เป็นปกติ แต่ไอ้แสยะยิ้มน่ะสิ <chuckles> เออ มัน มัน มันมันใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เปล่า คนเราถ้าสวดมนต์หรือว่า
ใช่ครับ
อ่า ทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่แสยะยิ้ม อาจจะหลับตา หรืออาจจะตั้งจิต ตั้งใจทำ ถูกต้องไหม?
ใช่พี่ณเหตุณเวลานั้นนะผมว่านะ
เออ
ถ้าเป็นใครใครๆต้องก็ต้องกลัวแหละพี่ไม่มีใครจะไปล้อกันเล่นครับมันไม่ใช่เกิดแค่ครั้งสองครั้งครับ
โอ้กลัวครับ ใช่ๆ
ทีนี้มันเริ่มสามครั้งสี่ครั้งโอ้โหเป็นผมผมหัวใจวายเนี่ย
เออๆๆ ดูเหมือนเขา
ถ้าจะมาอย่างเงี้ยมาเป็นตัวเป็นตนดีกว่า <laughs> ถ้าจะมาแบบเนี้ย
อืมๆ ดูเหมือนเขาจะแสดงให้รู้นะครับว่า
ครับ
ว่า ตัวเขาเองเนี่ยเคย
นี่ห้องกูหรือเปล่า
อาใช่ทีแรกอาจจะเบา
ครับ
ๆก่อน
อ่า
เคาะประตูก่อน เริ่ม เริ่มเริ่มดังขึ้น
ครับ
เริ่มคุกคาม เริ่มดังไปทั่วห้อง แล้วก็มาแสดงอะไรบางอย่างคนใน ในห้องเรา เงี้ยนะครับ เออ แต่ก็ ก็มีเหตุการณ์แค่นั้น
ครับ
ไม่ได้เจอะแบบ โอ้โฮ แบบ
ครับ
ชัดเจนใช่ไหม
โป๊ะปะครับใช่ครับ
อืมๆ ดีที่ว่ายังอยู่กันหลายคน แต่ถ้าเป็นคนเดียว ถ้ามุติ ถ้าเป็นคุณกี้คนเดียว
ใช่ครับ
เงี้ย ไปโรงแรมต่างแดนเจอแบบเนี้ย ทำยังไง
โอ้ถ้าเป็นผมผมต้องดูก่อนละครับพี่เข้าไปนี่อันดับแรกก็ดูก่อนนะครับหน้าประตู มีอะไรติดหรือเปล่า
อืม เช็คก่อนใช่ไหม
ครับ
เออเออ
ใช่เช็คก่อนแล้วก็แล้วก็เบอร์เลขเลขห้อง
อืมเราแล้วผมก็พอจะ
อืม ครับ
ทราบรู้มาเหมือนกันนะว่าที่ที่ประเทศนี้ก็
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็หมูก็ก็ก็หนักเหมือนกันนะไม่ถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องผีเรื่องอะไรแบบเนี้ยก็ไม่แพ้ไม่แพ้บ้านเรานะ เออ
ครับใช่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 ครับ
เออนะครับเพราะว่าผมก็เคยฟังเรื่องหนึ่งที่คุณแวนเขามาเล่าให้ฟังเหมือนกันเออเรื่องเนี้ย
อืมครับ
อ๋อน่ากลัวน่ากลัวเกี่ยวกับเรื่องทางบ้านเขาอะนะครับ นั่นคือประสบ
เขาน่ะ
นั่นคือประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนะคุณคุณกี้โรงแรมต่างแดน
ครับพี่ใช่ครับสั้นๆครับพี่
แต่ เออแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันทุกคนนะฮะใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออเออเออ บางคนบางคนไม่เจอนะบางทีโรงแรมนั้นอาจจะมีไม่ถึงว่ามีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อน อะไรเงี้ยมีคนตายแต่ว่า
ครับ
ไอ้คนที่ไปพักเนี่ยก็ไม่เคยเจอแต่ไอ้คนที่มันจะเจออ่ะ มันเจอทุกที่ ใช่ไหมต่อให้เป็นโรงแรมห้าดาวก็ยังมี
ใช่ ครับ
อืมได้ครับ
ดวงคนเนาะพี่เนาะ
<laughs> ใช่ฮะ
<laughs>
โอ้โอเคนะครับก็ถือว่าเป็น
ครับ
เรื่องราวสั้นๆนะคุณคุณกี้ได้ได้หมด
แปลกๆครับ ครับ
โอเคอ่ะ แล้วก็ก่อนจะวางสายไปคุณกี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่อัปเดตอะไรให้กับเพื่อนๆฟังนิดหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มีแต่มา อ่าเรื่องถ่ายทอดใครที่ชอบฟังอย่างเงี้ยครับก็ติดตามกันได้ครับ ติดตามกันได้ครับ
ทางไหนฮะ
ก็จะแชร์เรื่องเล่าทางอ่า บ้านฟ้าครับแล้วก็ ในตอตอแล้วก็ ในบ้าน บ้านเขียวครับก็ประมาณก็แชร์เรื่องราวที่
อืม
ก็ แชร์เรื่องราวที่เคยเล่าแล้วก็พี่ๆนักเล่าเนี่ยผมก็ชอบจะแชร์ ครับเผื่อใครที่ชอบฟังครับใครที่ชอบฟังแล้วก็สิ่งที่ผมฝากอีกอย่างหนึ่งครับก็ขอฝากให้
อืม ครับ อ่าฮะ
ดูแลสุขภาพกันเยอะๆครับ
โอ้เช่นกันนะคุณกี้นะ
ครับ ครับ
อืม
ก็มีประมาณนี้ครับพี่
เรา เดี๋ยวก่อนอย่าอย่าเพิ่งประมาณนี้ก่อนจะไปขอขออีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
ได้ ขอขออะไรนะพี่
ขออีกสักครั้งตอนเปิดรายการ
อ๋อได้ได้ได้ครับครับ
เอาแบบเอาให้เหมือนเลยนะ
ครับจะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
ครับอ่ะ
<laughs> นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับ
ครับสาธุ
อ๋อ
<laughs> สวัสดี
เหมือนกันครับพี่
สวัสดีครับคุณกี้
ครับขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับ